ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทางตกมันบันเทิงก็จะประมวลเรื่องราวคล้ายๆกับสรุปข่าวก็สรุปข่าวนั่นแหละ
สิ้นปีอ่ะ
สิ้นปีเราลองมาดูนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยดาราคนไหนเจอพิษโซเชียลบ้างเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้โซเชียลมันเยอะแล้วคิดอะไรเร็วทำเร็วนะครับแล้วก็สื่อต่างๆพวกนี้มันแพร่ไปไวมากนะครับคนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับก็ยังไม่ยืนยันหรอกว่าภาพที่เธอถูกภาพที่คล้ายเธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นตัวเธอหรือเปล่า
อืม อืม หมายความว่าตอนแรกเลยใช่ไหมแวบแรกเลยใช่ไหมที่ภาพหลุดออกมาเนาะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่มีใครยืนยันเธอเองก็ยังไม่พูดแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ไปจับผิดว่ารูปที่เธอถ่ายกับพี่เอ๋เนี่ยมันเป็นเคสโทรศัพท์อันเดียวกันแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่
ว่า
ว่ามันใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
บ้าไม่ปิดแล้วมั้งปิดเหรอยังปิดอยู่
เขาก็ยังไม่พูด
เหรอ
เราก็พูดไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งจะว่าเอา
พอดีพอประเด็นเสร็จเนี่ยคนก็เห็นใจแล้วนางก็บินไปเมืองนอกใช่ไหมพอกลับมาปุ๊บก็เหมือนแบบผ่านแล้วผ่านไปก็ถือว่าเป็นมรสุมชีวิตก็ให้กำลังใจกันไป
ถูกต้อง ครับ สืบเนื่องจากกรณีนี้เนี่ยมันมาโป๊ะแตกตรงแก๊งกลุ่มพี่ภูริหิรัญพฤกษ์กับสามีคุณอ้อมพิยดาเขา
อันนี้ก็หลุดมาเหมือนกัน
อันนี้ก็หลุดมาคือมาโป๊ะแตกที่ชัดเจนก่อนเจนนี่จะหย่าเนี่ยคือไลน์สนทนากลุ่มนี้เลยนะ
คือกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เมาส์กันนะฮะสนุกปากในแก๊งเขาเรียกว่าเป็นก๊วนมอเตอร์ไซค์ของเขานะฮะซึ่งก็มีคุณอาร์ตสรานะฮะก็เป็นญาติสนิทนะฮะแล้วก็เป็นสามีของคุณอ้อมพิยดาอยู่ด้วยแล้วก็มีข้อความซึ่งเหมือนกันคุยกันในวงในอ่ะนะฮะระบุว่าเจนนี่เนี่ยมีปัญหาแล้วก็แยกกันอยู่กับสามี
นี่ไง
ซึ่งเป็นนักการเมืองดังมาได้พักหนึ่งแล้วนะฮะก็เรียกว่าพอไลน์อย่างเงี้ยหลุดปุ๊บมันก็ไขปริศนาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยว่าโป๊ะและ
ใช่ เลิกแน่
เรื่องนั้นเรื่องต่างๆที่คนเมาส์มอยกันมาหลุดกันมาคือเป็นเรื่องที่มีมูล
ถูกต้องแล้วเรื่องนี้มันก็กลายเป็นตอนนั้นแก๊งนางฟ้าเนี่ยเรียกว่าสั่นคลอนพอสมควรก็ถูกขนานนามเป็นแก๊งนางเฟกเพราะว่าเหมือนภรรยาเอามาเมา
<laughs> แก๊งนางเฟก
ให้สามีฟังแล้วก็กลายเป็นผู้ชายขี้เมาไง
เอ๊ะรู้สึกว่าตอนนั้นมีแถลงข่าวด้วยเขาออกมาขอโทษด้วยนะ
มีพี่อ้อมกับพี่อาร์ตเนี่ยออกมาขอโทษเลยนะฮะก็ถัด่ไปนะครับก็เป็นเรื่องของผู้ชายอีกเหมือนกันนะครับก็หมากปริญที่ได้ฉายาของเราไปเมื่อวานอะไรนะ
ใช่ใช ป๋าหมากกระชากงอก
ป๋าหมากกระชากงอกเพราะว่าไป อันนี้เป็นเรื่องอินสตาแกรมก่อนอันนี้เป็นไลน์เนี่ยนะก็คือไปด่าแม่มิ้นเนี่ยถึงจะขั้นไปถุยน้ำลายใส่หน้าแม่เขาอะ
เขาสนิทกันหรือเปล่า
ไม่มันสนิทไม่ได้แต่ในบทสนทนายาวๆแล้วอ่านนี่ดุเดือดมากเลยนะแล้วมีการขู่บอกว่าเดี๋ยวจะแคปออกมาแล้วสุดท้ายโดนแคปออกมาแล้วก็เผยแพร่ออกมาจริงๆ
เหรอ เพราะเจ๊มาเห็นนะตอนที่เขาเบลอๆหมดแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเยอะที่เป็นแบบด่าๆกันน่ะ
โอ้โห โอ้โหเจ๊ โอ้โหไอ้ก่อนน่าจะถุยน้ำลายเนี่ยนะ
เหรอ
โอ้โหจริงๆเลยนะฮะ
เอาไปลงในเว็บสิเอาไปลง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพอแล้วล่ะ
เอาละ
แค่นี้ก็กระชากป๋าหมากแล้วแหละ
<laughs>
เราก็ไม่อยากป๋าหมากต่อเนี่ยนะอีกคนหนึ่งนะครับพี่เสกโลโซนี่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นต้นตำรับวิวาทะผ่านเมียของตัวเองคือต้องใช้คำว่าขิงก็ราข่าก็แรงนะเพราะฝ่ายหญิงเองพี่การวิภากรก็เอาคือในมองในมุมพี่การเขาก็บอกว่ามองก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมก็ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้คนก็ไม่สนใจว่าถูกทำร้ายร่างกายมั่งอะไรมั่ง
พี่เสกไง เหมือนเขาก็โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยมานานมากคืออยู่ด้วยกันในฐานะภรรยาก็ตามแต่ว่าถ้าโดนแบบนี้เนี่ยคุณการก็บอกว่าไม่ไหวนะฮะจนในที่สุดคุณการก็แคปไลน์ต่างๆเนี่ยหลุดออกมานะฮะทั้งเรื่องของการพูดคุยกันด่าทอกันนะฮะมันก็เหมือนเป็นการ
ครับ
เขาเรียกอะไรอะสร้างสงครามประสาทเกิดขึ้นถึงขั้นว่ามีการแคปรูปอวัยวะเพศเนี่ยใส่ให้กันด้วยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องประมาณนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเหมือนสุดท้ายแล้วคนก็มองว่าสาวไส้ให้กากินคือไม่มีคนกลางคือกลายเป็นคนกลางเนี่ยคือกลายเป็นคนดูประชาชนทั้งประเทศสื่อมวลชนเองอะไรต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนเรื่องให้มันไฟโหมโหมโหมขึ้นไปจนถึงขั้นหย่าร้างอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ
มาฟ้องร้องกันเลย
โอ
ตอนแรก้ก็ดูเหมือนจะไม่ฟ้องก็แค่ทะเลาะกันเฉยๆ
ใช่ส่งท้ายปลายปีอันนี้ก็เรียกว่าดังแล้วก็สร้างความอึ้งทำคนเนี่ยรู้จักเกสโนวาแต่อาจจะไม่รู้จักว่านาทีเกสโนวาคือใคร
ตกลงเขาเป็น
ตอนนี้ก็เลยรู้จักเลย
คนที่ผ้าไอปิดผ้าใช่ไหม
ถูกต้องนะครับก็กรณีของมุกวงโอลิฟเนี่ยนะครับก็ส่งท้ายปีโพสต์อินสตาแกรมนะครับบอกว่าเลวพร้อมข้อความใต้ภาพระบุว่าเปิดประตูห้องนอนไปเจอแฟนตัวเองอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยคำนี้มันเหมาะกับพวกคุณจริงๆงานนี้ก็เลยงานเข้านาทีเกสโนวาก็ต้องชี้แจงเลยบอกว่าสาวคนดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่แฟนของเพื่อนสนิทและไม่มีอะไรในกอไผ่แม้จังหวะนั้นแฟนเปิดประตูไปเห็นผู้ชายอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนะมันก็คิดเป็นอย่างอื่นมันก็ทำใจ
แต่เจ้าตัว
ยอมรับ
ลำบาก
ก็ไม่ได้ออกมาพูดนะเพราะส่วนใหญ่เวลาที่เขาไปถามก็ไปถามคนใกล้ชิดอย่างนักร้องนำหรือว่าเพื่อนสมาชิกด้วยกันเขาก็บอกว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์กันได้แล้วแล้วใน
ว่ายังเศร้าอยู่มากเลยล่ะครับหนุ่มนา
ใช่
ที่สุดก็เคลียร์กันได้จริงๆ
แต่ดูแล้วกลิ่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันทิวปัจจุบันเนี่ยเหรอจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อันทิวปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
เหรอ
ก็ถึงขนาดว่าผู้ชายยังบอกว่าต้องง้ออยู่เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เหมือนเดิมอ่ะ
หรืออาจจะต้องกลับไปร้องเพลงเดิมที่ตัวเองร้องก็ได้ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดดีกว่าสบายใจ
ไม่ บางทีเนี่ยความจริงที่พูดผ่านสื่อนะอันนี้เล่าเป็นเบื้องหลังให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะบางทีความจริงมันพูดหมดไม่ได้ไงเรื่องที่มันพูดต่อหน้าไมค์หน้าจอเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแต่ไอ้ลึกๆจากนั้นเนี่ยมันอยู่ในหัวใจเขาเนี่ยเราไปขุดแคะออกมาไม่ได้ไง
แหมเธอ ก็จะพูดออกมาแบบตรงๆอย่างนั้นก็ไม่ไหวไหม